มาฮอดบ้านเอาเด้อมาฮอดบ้านเอาเด้อเดี๋ยวนี้อยู่พี่แล้วอยู่บ้านแล้ว กำลังพากันกินข้าวกินน้ำกันอยู่
บ้านอุดร
อยู่อุดรแล้วครับอยู่อุดรแล้วครับ พากันมาอุดรแล้ว
บ้านไหนบ้านไหน
เออมาฮอดบ้านแล้วฮอดบ้านแล้วบ้านมันอยู่ไสปฏิบ้านแล้วเนาะเออ มาแล้วอยู่นี่หมดทุกคนครับนี่ อันนี้ก็พี่ดม มีหมดทุกคนนะครับอยู่นี่ครับเอ็ดมาอยู่นี่แหละกินข้าวกินน้ำ ปกตินั่งกินก้อยครับก้อยมื้อนี้ก้อยมาฮอดบ้านก็ก้อย
กินข้าวกินเหล้าอีกอะ
ฮอดพี่ฮอดน้องก้อยมีฮอดเรา แม่ทิพย์เดี๋ยวนี้แม่ทิพย์เดี๋ยวนี้หมดไปสองกลมแล้วแม่ทิพย์สองกลมมาเด้อนี่เด้อ เออสองกลมแล้ว เออนั่นก็ลุงแหวงอันนี้ก็ประวุฒิครับนี่
ใครอะ
อยู่นี่แหละ
ฮะ
ฮะ
ใคร
ลุงแหวง
วิดีโอบ่ได้
อืมอันนี้ก็แม่คำนะครับเด้อแม่คำแม่คำแม่คำมาแล้วมาแล้ว
ยกอะไร
มาฮอดแล้วว่าตายแล้วกำลังพากันกินข้าวกินน้ำกันครับมาฮอดแล้ว เอ็ดเอ็ดต้อนรับเต็มที่เลยวันนี้มาหาเอ็ดอยู่นี่อยู่บ้าน
เดี๋ยวบนเดี๋ยวบน
โดนเลยสู้ตาย
หาจอหนังพร้อมเลย
จอหนังพร้อม
ร้านจัดเต็มร้านจัดเต็มไปเลย
ครับ เต็มเต็มเลยครับจัดเต็มเต็มเลยครับมื้อนี้ อันนี้กับพี่เป่งครับนั่งอยู่นี่ครับ นั่งอำตามอยู่กำลังซัวซัวอยู่เลยช่วงนี้เดี๋ยวจังหน่อยเขาไปร้องเพลงจังหน่อยนี่เอ็ดเอาไม้มาเด้อเอ็ดเอาไม้พ่อเป่ง ไม่เดี๋ยวพ่อเป่งร้องเพลงมื้อนี้ จัดเต็มที่เลยสอดแกล้งครับมื้อนี้
เตรียมตัวเรียบ
เนี่ย
นี่เฮียหนังคุณอาถอยไหม
อบอุ่นเนาะอบอุ่นเนาะมาแบบนี้เนาะอบอุ่นเนาะ
เดี๋ยวลูกสิเบิ่งดอกบ่ได้ลอง
เอลดีเอลดีเอลดี เอลดีครับ
เปิดไหลออก
มาฮอดร้านก็จัด เต็มที่เลยครับมื้อนี้ สุดยอดเลยครับ
ที่แรกที่ปอมันถ่ายเบิ่งเนาะโอ้คนเนี่ยมันเห็นได้เนี่ยจะค่อยขึ้นมาที่หลัง เมื่อไปเกี่ยวเขา
อันนั้นก็ไอ้ที่ทำนั่นเด้อ ของตาพ่อกันสิบกว่าปีของตาพ่อกัน
บน
ครับผม ยกยกครับยก รวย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 สุดยอดครับ
อยู่วัดนี่ยังกิน
โอ้นี่รอแก้วอ่ะ
กินติ๊กติ๊กอะ
เดี๋ยวขอ
อุ้ยอุ้ยเสีย
ขออนุญาตถ่ายวีดีโอสักนั่นก่อนสักสองนาทีก่อน
สองคนสามคนได้มามาห้าคนไงมาหลายคน
เออ
ตายไปคนแล้ว
บอกเอา
ตัวเล็กๆนั่นน่ะ
คนที่มาเสียทรงอะกลายเป็นคนละเป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็ง
ป้องไหม
อุ้ยตายล่ะ
ป้าไหมเนี่ยเอ็ด แม่ไม้ตัวเล็กๆนะนั่นแหละ
เห็นมาหาย
ตัวเล็กๆดำ
อยากมาอยากมาอีกก็ท่านไปตายก่อน
คนที่เล่นไพ่อะ
คนที่เล่นไพ่
เดี๋ยว มื้อนี้มันมืดครับเดี๋ยวมื้อเช้าเดี๋ยวผมสิถ่ายให้อีกรีวิวให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับเนาะผมว่ามันอยู่จุดใดจุดใดครับเพราะว่าช่วงนี้บ่ฮู้จักครับช่วงนี้
ทายกับทายหอนน้ำข้อโคน
เดี๋ยวเบือนที่ถ่ายทัวร์หมดเลยครับไป
พวกงัวเนี่ยท้ายฮอดพวก
รีวิวให้หมดเลยครับเบือนนี่ อยู่นี่มีแต่พี่แต่น้องครับมานี่ครับ มาฮอดบ้านแล้วมาฮอดอุดรแล้วครับมาฮอดอุดรแล้วมาเพ่นแล้วบ้านทุ่มเสาอยู่นี่บ้านเมืองโตนครับอยู่บ้านหน้าครับ โคกหนองนา
ตาแหวงขุดเป็นว่าเห็นเขาเขียนไว้
ฮะ
โคกน้องนาตาแหวง
อันไหนก็
พูดเขาเขียนไว้โคกน้องนาตาแหวง
โอ้นั่นครับเห็นบ่ครับ เขียนไว้เนี่ยเต็มเต็มเลยครับโคกหนองนาตาแหวงเอิ้น โอ้ยเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งกัน ผมจะพาไปเบิ่งผมจะพาไปเบิ่ง
บ้านตาตะแหวงแน่
อ่าเนี่ยเห็นบ่ สุดยอดเลยครับ โอ้มีฮอดหนามีฮอดนั่นใส่หมวกคาราบาวอีกไหม โคกหนองนาตาแหวงครับ ถ้าผู้ใดสิมานี่ก็ บอกนะครับ เบอร์โทรมีเบอร์โทรมี <laughs> โคกหนองนาตาแหวง
ปูมันปูมาสิ
บ้านนาตาแหวง
มานาตาแหวง
เข้าใจอยู่ครับเข้าใจอยู่
สี่นาที
พูดแล้วก็พูด เออ
สง่าไปไหนสง่า
ไป เออ
ดูนี่ดูนี่เปิดกล้องเปิดกล้อง
เอาเปิดกล้องดูเปิดกล้องดู
เห็นไหม เปิดกล้องมา อันมาห้ามหน่อยว่ะ มาห้ามหน่อยอ่ะมาห้ามหน่อยอ่ะ
ขาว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 พี่งาขาวขาว
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นขาขาวไหมน่ะ เห็นขาขาวไหมกำลังถ่ายวิดีโออยู่
นั่งนั่งดูดนตรีอ่ะพอดนตรีมาสู่อ่ะ
เขาบอกว่าเอาวงตีมาสู่อ่ะ
พลังงาน พลังงาน มาด้วยกันนี่
มาต้อยกัน
พอทานนั่งนี่ก็พอทาน
ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมเอาไว้เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเลื่อนเศร้านะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายไหมครับแต่คลิปนี้ขอ <laughs> อะไร เอาถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ เห็นไหมเห็นไหมขาวขาวนี่ ร้านจ้างกัน ขาวขาวมานี่เต็มที่เลยวันนี้ มีทางยัดมีทางยัดวันนี้มีทางยัด เออ ทีละห้าบาททีละห้าบาท ครับผม
เห็นไหม
คลิปหน้าพบกันไหมครับพี่น้องคลิปนี้บ๊ายบาย
ให้ไอ้ดู